สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับต้นทุเรียนเล็กปลูกไว้ตั้งแต่หน้าฝนนะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว ตอนนี้ก็ถึง หน้าหนาวแล้วครับ เพราะว่าทุเรียนปลูกไว้บนภูเขา ไม่มีระบบน้ำ ก็เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ นี่ครับ ต้นทุเรียน ที่ปลูกไว้ตั้งแต่หน้าฝนนะ ก็วันนี้ผมก็มา ทำคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่า เลยมาก็หลายเดือนแล้วครับ เนี่ย ต้นที่ต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ ไม่มีระบบน้ำเลยครับ เนี่ย เนี่ยข้างๆผมก็ปลูกต้นกล้วยไว้ ก็ ไอ้ตรงที่ต้น ก็ ผมตอนปกผมผมปก ขุดหลุมลึกๆไว้แล้วก็เนี่ย พอฝนหมด ผมก็ปิด ไอ้ต้นทุเรียนไว้อย่างนี้เลยครับ เนี่ย ผมปกแบบไม่มีระบบน้ำครับ ต้นทุเรียน ก็ อย่างนี้ ไม่มีระบบน้ำเลยครับเนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ก็ไม่มีระบบน้ำ ข้างๆผมก็ปลูกต้นกล้วยไว้ทาง แดดลงครับ เพราะว่าตอน เนี่ย ไอ้ทางแดดขึ้นผมก็บังแดดไว้อย่างนี้เลยครับ เนี่ย ก็ ตรงลมผมก็ปิดไปอย่างนี้ ถ้าเราปลูก บนภูเขา ทุเรียนไม่มีระบบน้ำก็ต้องขุดหลุมลึกๆครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้น หน้าแล้งนี่ไม่รอดครับ เนี่ยก็สวยอยู่ครับ ปลูกทุเรียน แบบไม่ใช้สารเคมีเลยครับ เนี่ยผมก็ ดูแล นิดๆหน่อยๆครับ ทุเรียนเนี่ย ข้างบนผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ เพราะว่า หน้าแล้งเนี่ย เพื่อ ได้ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย เนี่ยต้นกล้วยผมก็ปลูกไว้อย่างนี้ติดๆอย่างนี้เลยครับ ไม่อย่างนั้นต้นทุเรียน ไม่รอดครับ พอได้ปีหนึ่งแล้วก็ ดูแลง่ายหน่อยเนี่ยปีแรกก็ต้อง บังแดดให้ เยอะๆเลย ไม่ไม่อย่างนั้นไม่รอดครับเนี่ย ไม่มีระบบน้ำ ดินก็แห้งแล้วครับเนี่ย เนี่ยต้นทุเรียนก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้อีกสองสามต้นครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ผมก็ บังแดดไว้อย่างนี้ทุกต้นเลยครับเนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ก็ปลูกต้นกล้วยไว้อย่างนี้เลยเพราะว่า ไม่อย่างนั้นนะ กลัวจะไม่รอดครับ เนี่ย ต้นทุเรียน ปลูกแบบไม่มีนะระบบน้ำเลย เนี่ยผมก็ปิดไปอย่างนี้เลย ก็ใช้ได้ครับ ถึงไม่มีระบบน้ำก็ ก็แตกใบอ่อนอยู่ครับเนี่ย เนี่ยแตกใบอ่อนอยู่ แต่ปีนี้ผมขอให้รอดครับ ปีหน้าเนี่ยดูแลง่ายครับเนี่ยต้นทุเรียน สภาพก็ อย่างนี้เลยภูเขาอย่างนี้เลยครับเนี่ยผมก็ปล่อย กล้วยป่าไว้เต็มเลยครับเพราะว่า ถึงหน้าร้อนกลัว อากาศมันร้อนจัดตรงนี้เนี่ยแดดมันส่องทั้งวันเลยเนี่ยผมถ่ายอยู่ตอนเช้า แดดยังไม่ออกเลยหน้าหนาวครับเนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ต้นทุเรียนเล็ก ก็ผมก็ไม่มีประสบการณ์อะไรครับ อยากจะลองดู ทุเรียนปลูก แบบไม่ไม่มีระบบน้ำจะรอดไหมปลูกบนภูบนภูเขาอย่างนี้เลย เนี่ยข้างบนก็เป็น สวนยางครับสวนยางผมเองครับ เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าหลังที่หลังจากไม่ได้ทำ คลิปมานานก็เลย มาทำให้ พี่น้องเขาดูอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า ตั้งแต่ทำคลิปมาก็ตอนที่ปกใหม่ๆครับ ถ้าชอบ คลิปผม แล้ว อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ คนรักทำสวน คลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ